สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ravivorn ค่ะ วันนี้อยู่กับนิยายวายแนวจีนพีเรียดในเรื่องอนุชายาบรรณาการ แต่ก่อนที่จะไปฟังกัน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของเรา เพื่อที่จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆด้วยนะคะ
บทที่ 5 เมื่อหมดคนนอกแล้วพระชายาก็กล่าวกับสาวใช้คนสนิท ตงเหมย เจ้าคิดว่าข้าควรจะทำยังไงต่อไปดี พระชายา อย่าเพิ่งร้อนใจไปเลยเจ้าค่ะ ตงเหมย กล่าวปลอบใจผู้เป็นนาย มิให้ข้าร้อนใจ พระชายาเสียงสะบัด คืนวันวิวาห์ท่านอ๋องก็เลือกไปอยู่ที่เจ้าคนสารเลวจากแคว้นเป่ยแทนที่จะมาเข้าห้องหอของข้าผู้เป็นพระชายาเอก จากนั้นก็ไปอยู่เสียที่ค่ายทหาร หรือท่านอ๋องจะชมชอบบุรุษเจ้าคะ ข้าเคยส่งบ่าวชายอายุเยาว์หน้าตาดีไปรับใช้ท่านอ๋อง ถึงที่ค่ายทหารก็ถูกไล่ตะเพิดกลับมา พอท่านอ๋องกลับมาคราวนี้ข้าก็ส่งสาวใช้หน้าตางดงามไปอุ่นเตียง ก็ถูกท่านอ๋องไล่ออกจากตำหนักอย่างไม่ใยดี หรือท่านอ๋องจะ ตงเหมยขมวดคิ้วครุ่นคิดถือสาเรื่องชาติกำเนิด เช่นนั้นก็ลำบาก คุณชายหนุ่มน้อยงดงาม ใช่ว่าจะหาไม่ได้ แต่ตระกูลไหนจะยอมให้คุณชายของตนต้องมาเป็นภรรยาน้อยล่ะ พระชายาถอนหายใจยาวก่อนจะกล่าวต่อ เฮ้ย อย่าว่าแต่เป็นภรรยาน้อยเลย แม้แต่เป็นภรรยาเอก ถ้าไม่หมดสิ้นหนทางจริงๆ ก็ไม่มีตระกูลผู้ดีตระกูลไหนยินยอมให้บุตรชายแต่งออกมาเป็นภรรยาผู้อื่น นั่นก็จริงเจ้าค่ะ แต่ถ้าไม่ใช่คุณชายจริง เป็นเพียงคุณชายบุญธรรม หรือคุณชายที่แอบรับสมอ้างเข้าตระกูลล่ะเจ้าคะ มุมปากของพระชายายกยิ้มขึ้นมาทันที ดวงตางามเป็นประกายวาววับ เห็นทีข้าจะต้องเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาท่านพ่อเสียละ เจ้าชิงเฟิง วางตะเกียบในมือลง ชินอ๋องก็ทักว่าทำไมกินน้อยนัก อาหารไม่ถูกปากหรือ ไม่ได้ขอรับ เพียงแต่ข้าน้อยอิ่มแล้ว ชินอ๋องพยักหน้ากระเพาะอาหารของเจ้าถูกทารุณมาเนิ่นนาน อยู่ๆจะให้เป็นปกติคงเป็นไปไม่ได้ คงได้แต่ค่อยๆฝึกฝนให้ดีขึ้น ทีละเล็กทีละน้อย ขอบคุณขอรับ คุณชายค้อมศีรษะ แต่รังนกตุ๋นโสมชามเนี้ยเจ้าดื่มเสียสิ แม้ชามรังนกตุ๋นโสมจะเล็กกว่าชามข้าวแต่ก็มากเกินไปสำหรับเจ้าชิงเฟิง ข้าน้อยอิ่มแล้วจริงๆขอรับคุณชายกล่าวด้วยน้ำเสียงเกรงใจเช่นนั้นรออีกหนึ่งชั่วยามค่อยกินเป็นของว่างชินอ๋องกล่าวเรียบๆสุขภาพของเจ้าอ่ะไม่ค่อยแข็งแรงควรจะบำรุงให้มากไว้แล้วต่อไปอ่ะไม่ต้องเรียกตนเองว่าข้าน้อยอีก จงพูดกับข้าอย่างธรรมดาธรรมดาก็พอขอรับหลังอาหารเย็นชินอ๋องชวนคุณชายไปนั่งสนทนากันต่อที่ห้องโถงพักผ่อนพลางเล่นหมากล้อมโดยท่านอ๋อง ใช้เม็ดหมากสีดำให้คุณชายใช้เม็ดหมากสีขาว เดินหมากได้เพียงหนึ่งเข่อหรือ15นาทีคุณชายก็พ่ายแพ้ยับเยินฟูเหรินเจ้าเดินหมากไม่เป็นหรือคิ้วเข้มเลิกขึ้นเป็นเชิงถาม ข้าไม่ทราบคุณชายเม้มริมฝีปากนิดนึงแล้วเอ่ยต่อเมื่อก่อนข้าอาจจะเดินหมากเป็นคุณชายพยายามคิดอยู่ครู่หนึ่งในสมองก็เหมือนมีคมมีดหมุนคว้างสีหน้าจึงบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวดยกสองมือขึ้นกุมศีรษะส่งเสียงร้องครวญครางอ้า อ้าชินอ๋องรีบเข้ามาโอบกอดร่างคุณชายเอาไว้แน่นเอ่ยเสียงดังว่าไม่ต้องคิดแล้วเดินหมากไม่เป็นก็ไม่เป็นไรแต่อาการปวดศีรษะพอกำเริบขึ้นมาแล้วแม้จะเลิกใช้ความคิดความเจ็บปวดก็ไม่ได้หายไปในทันที เสี่ยวชุยที่ยืนรอรับใช้อยู่ห่างๆเห็นดังนั้นก็รีบนำยาในขวดกระเบื้องเคลือบที่เป็นยาผงไปละลายน้ำมาให้อย่างไม่รอช้าฟูเรินดื่มยานี้เจ้าค่ะคุณชายดื่มยาลงไปครู่หนึ่งอาการปวดศีรษะก็ค่อยๆบรรเทาเบาบางลงแต่ชินอ๋องยังคงไม่วางใจ ใช้ให้บ่าวไปตามตัวท่านหมอมาท่านหมอจับชีพจรคุณชายแล้วเอ่ยว่าข้าน้อยเห็นว่าอาการปวดศีรษะของฟูเหรินหากดื่มยาอีกสัก9เทียบคงจะหายดีขอรับดื่มยาอีกแล้วเหรอสีหน้าคุณชายไม่สู้ดีนักกลัวขมใช่หรือไม่ชินอ๋องถามก่อนจะยกยิ้มมุมปากถ้าเช่นนั้นข้าจะช่วยป้อนยาให้เจ้าเองช่วยป้อนยาปากต่อปากอะเหรอ ไม่ต้องขอรับคุณชายรีบปฏิเสธทันทีด้วยสีหน้าย่ำแย่ เป็นไรหรือจะรู้สึกรังเกียจข้าชินอ๋องถามตรงๆทำให้เจ้าชิงเฟิงต้องครุ่นคิดรังเกียจเหรอเขามีสิทธิ์จะรังเกียจชินอ๋องด้วยเหรอเขาเป็นเพียงของบรรณาการชิ้นหนึ่ง ที่แคว้นหนานจะหยิบวางไว้ตำแหน่งไหนก็ได้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นตัวประกันนักโทษบ่าวทาสหรือแม้แต่ชายบำเรอ ในขณะที่จางจงกำลังให้คำแนะนำคุณชายเรื่องวิธีปรนนิบัติสามีบนเตียงอยู่ที่ห้องโถงพักผ่อนชินอ๋องก็นั่งคุยกับขันทีเจียงจ้านอยู่ที่ห้องหนังสือขันทีเจียงจ้านยืนอยู่ไม่ห่างจากผู้เป็นเจ้านายนักเขามีอายุมากกว่าชินอ๋อง6 ปีชินอ๋องให้เกียรติเขาราวกับเป็นพี่ชายคนหนึ่งมักจะปรึกษาเรื่องที่ละเอียดอ่อนกับเขาเสมอ ข้าคิดว่าเจ้าชิงเฟิงรังเกียจข้า ชินอ๋องกล่าวตรงๆ เขามีท่าทางอึดอัดเวลาข้าเข้าใกล้ และมีสีหน้าย่ำแย่มาก เมื่อรู้ว่าข้าจะป้อนยาเขาด้วยปาก บ่าวคิดว่านั่นก็ยังไม่แน่นัก ขันทีเจียงจ้านออกความเห็น ฟูเหรินอาจจะเพียงแค่ไม่คุ้นชินเท่านั้น ด้วยอายุเพียง 14 ในขณะที่มาเป็นบรรณาการ ฟูเหรินอาจจะไม่เคยมีสัมพันธ์รักใคร่กับผู้ใดเลย แม้แต่กับสตรี พอท่านอ๋องแสดงความใกล้ชิด ฟูเหรินอาจจะหวาดกลัวก็เป็นได้ เป็นเช่นนี้เองหรือ แล้วข้าควรจะทำยังไง เรื่องนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณค่าของฟูเหรินในใจของท่านอ๋องมีความหมายมากน้อยแค่ไหน เมื่อ5 ปีก่อนนะข้าตั้งใจจะตอบแทนน้ำใจของเขาด้วยการละเว้นชีวิตเขาและดูแลเขาให้ดี ชินอ๋องกล่าวเสียงเรียบๆทว่าจริงจัง แต่พอรู้ว่าเขาอยู่ในจวนของข้าในฐานะอนุชายา ข้าก็ตั้งใจจะยกย่องเขาเป็นภรรยา และจะทำหน้าที่สามีที่ดี หากข้ายังไม่ได้แต่งพระชายาเอกอยู่ก่อน ข้าคงขอพระราชทานตำแหน่งพระชายาเอกให้แก่เขาละ ถ้าฟูเหรินในใจของท่านอ๋องล้ำค่าเช่นนี้ ท่านอ๋องก็ต้องอดทนค่อยๆเข้าใกล้ฟูเหรินทีละนิดทีละน้อย ขันทีเจียงจ้านแนะนำ สร้างความคุ้นเคยให้แก่ฟูเหรินจนกระทั่งฟูเหรินถูกท่านอ๋องเข้าครอบครองจิตใจโดยไม่ทันรู้ตัว ทั้งสองนายบ่าวสบตากันอย่างเข้าใจความหมาย จินอ๋องยกยิ้มมุมปาก จากนั้นก็ไม่ใช่เรื่องยาก คุณชายรู้สึกทำตัวไม่ถูก ได้แต่นั่งโง่ๆตัวตรงแน่วอยู่ริมขอบเตียง สองมือกำแน่นอยู่บนตัก จริงอยู่ที่จางจงใช้เวลาสอนเขาอยู่เกือบ1ชั่วยามหรือ2ชั่วโมง ให้รู้วิธีปฏิบัติสามีบนเตียง เพราะเขาไม่ใช่สตรีแต่เป็นบุรุษ วิธีร่วมรักของคู่บุรุษกับบุรุษนั้นแตกต่างจากคู่บุรุษกับสตรีอย่างมาก คู่ของบุรุษกับบุรุษต้องเตรียมตัวเตรียมใจและเตรียมอุปกรณ์ช่วยเป็นพิเศษต่างหาก มิเช่นนั้นแล้ว บุรุษผู้อยู่ในฐานะภรรยาอาจจะได้รับบาดเจ็บได้ แค่คิดก็สยองขวัญแล้ว ฟูเหริน เสียงเรียกของชินอ๋องทำให้คุณชายสะดุ้ง ปลายตามองอีกฝ่ายที่ยืนอยู่ไม่ห่าง ก็สวมเสื้อนอนสีแดง ถือถ้วยน้ำชาอยู่ในมือทั้งสองข้าง มาดื่มน้ำชามงคลกัน มุมปากยกยิ้มน้อยๆ มองคุณชายที่สวมเสื้อนอนสีแดงเหมือนกัน ด้วยประกายตาพราวระยิบ ที่จริงควรจะเป็นสุรามงคล แต่ว่าระยะนี้ เจ้ายังไม่ควรดื่มสุรา ข้าจึงใช้น้ำชาแทนสุรา หวังว่าฟูเหรินคงไม่ตำหนิ ไม่กล้าขอรับ คุณชายเอ่ยเบาๆ รู้สึกอึดอัดจนแทบจะหายใจไม่ออก แต่ก็ต้องยืนขึ้น เดินเข้าไปใกล้อีกฝ่ายแล้ว รับถ้วยชาจากมือชินอ๋องมาถ้วยหนึ่ง ชินอ๋องคล้องแขนของคุณชายที่ร่างเตี้ยเล็กกว่า แล้วทั้งคู่ก็ดื่มน้ำชาพร้อมกันจนหมดถ้วย ชินอ๋องดึงถ้วยเปล่าในมือของคุณชายไปซ้อนกับถ้วยของตนเองแล้วโยนไปไว้บนโต๊ะราวกับจับวาง จากนั้นก็ช้อนตัวคุณชายขึ้นอุ้มในท่าเจ้าสาวอยู่ๆก็รู้สึกโคลงเคลง คุณชายรีบใช้สองมือคว้าไหล่เกรงไว้มั่นเพื่อกันตก อุทานอย่างตกใจ ท่านอ๋อง ใบหน้าคมคายของชินอ๋องแย้มยิ้มอ่อนโยน ฟูเหรินเจ้าต้องเรียกข้าว่า ฟูจิ้นหรือสามี แล้วอุ้มคุณชายวางลงบนเตียงนอนอย่างนุ่มนวล หน้าที่ของฟูจิ้นคืออุ้มฟูเหรินขึ้นเตียงนอน กล่าวจบก็ช่วยถอดรองเท้าให้คุณชาย และถอดรองเท้าของตนเองออก ก่อนจะขึ้นเตียงไปนั่งชิดคุณชายที่ รีบลุกขึ้นนั่งตัวลีบอยู่ด้านในของเตียงกว้าง ชินอ๋องดึงมือที่ชื้นเหงื่อของคุณชายมากุมเอาไว้ พลางกระซิบข้างหู นอนเถอะ จัดให้คุณชายนอนลง ห่มผ้าห่มให้แล้วก้มลงจุมพิตที่หน้าผากมน และที่ริมฝีปากแผ่วเบาอ่อนโยน ทว่าไม่มีล่วงล้ำ คุณชายใจเต้นโครมโครม ดังจนตนเองยังได้ยิน ลุ้นระทึกว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป แต่ชินอ๋องเพียงล้มตัวลงนอนเคียงข้าง ห่มผ้าห่มผืนเดียวกันแล้วหลับตา เพียงไม่นานลมหายใจก็สม่ำเสมอ เป็นเจ้าชิงเฟิงต่างหากที่ลืมตาค้าง เพราะความในใจสับสนสักพัก ชินอ๋องก็พลิกกายตะแคงมาหา ป่ายมือข้างหนึ่งกับขาข้างหนึ่ง โอบกอดเขาเอาไว้ราวกับกอดหมอนข้าง คุณชายคิดจะผลักอีกฝ่ายออกในตอนแรก แต่ไม่อยากทำให้ชินอ๋องรู้สึกตัวจึงพยายามนอนนิ่งๆ ไว้อย่างอดทน สายวันรุ่งขึ้น เจ้าชิงเฟิงลืมตาตื่นขึ้น ก็เห็นว่าจางจงและสองสาวใช้เสี่ยวหงเสี่ยวชุยยืนรอคอยรับใช้อยู่ไม่ห่าง แต่ทุกคนต่างเงียบเสียงเพื่อจะได้ไม่รบกวนเขา ส่วนชินอ๋องนั้นไม่ได้นอนอยู่ข้างๆ ทั้งไปไหนแล้วก็ไม่รู้ คุณชายตื่นแล้วหรือขอรับ จางจงถามด้วยสีหน้ากังวลเล็กน้อย คุณชายขยับตัวลุกขึ้นนั่งบนเตียง ระวังระวัง จางจงรีบปราดเข้ามาประคองราวกับเขากลับกลายเป็นไข่ในหิน เจ็บตรงไหน ปวดตรงไหน สีหน้าคนถามเต็มไปด้วยความเวทนา เมื่อยตัวเล็กน้อย ลองใครมาทำหน้าที่หมอนข้างทั้งคืน ไม่เมื่อยตัวก็แปลกแล้ว แล้วไอ้สีหน้าสงสารจับใจจากบ่าวคนสนิทกับสองสาวใช้ หมายความว่าอะไร จางจงคว้ากระปุกยาใบหนึ่งบนถาดที่เสี่ยวหงถืออยู่แล้วกระซิบถาม เจ็บตรงนั้นมากหรือไม่ขอรับ คุณชายกระพริบตามองบ่าวคนสนิท ก่อนจะแปลความหมายในใจว่าเจ็บท้ายทอยตรงที่ถูกโบยอีกหรือไม่ก็ส่ายหน้า ไม่ละล่ะ ถ้าเจ็บโปรดบอกบ่าว อย่าได้เหนียมอาย บ่าวจะเป็นคนช่วยทายาให้เองขอรับ จางจงทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ เอ่ยกระซิบข้างหู ครั้งแรกจะไม่เจ็บได้ยังไงกัน ครั้งแรก คุณชายทวนคำแผ่วเบา แล้วหน้าแดงก่ำเมื่อนึกได้ว่าอีกฝ่ายหมายถึงอะไร ไม่มี ไม่มีครั้งแรก ไม่มีอะไรทั้งนั้น เขาว่าแล้วมุดกลับเข้าไปในโปงผ้าห่มใหม่ ที่จวนราชครูตู้เสียง พระชายาตู้จินเหลียนนั่งสนทนากับท่านราชครูผู้เป็นบิดา นางเล่าเรื่องที่ชินอ๋องหลี่เฉิง ยกย่องให้เจ้าจิงเฟิงขึ้นมาเป็นพระชายารอง และให้อยู่ในห้องนอนตำหนักใหญ่ด้วยกันอย่างเปิดเผย ให้บิดาฟังอย่างกลัดกลุ้ม ราชครูตู้เสียงลูบหนวดเคราอย่างใช้ความคิด ก็เป็นแค่พระชายารอง จะยังไงก็เป็นรองเจ้า ท่านพ่อ ท่านไม่เข้าใจ พอเจ้าคนสารเลวนั่นได้เป็นพระชายารอง ก็มารยาทำทีท่าน่าสงสาร ทำให้ท่านอ๋องมีคำสั่งยกเว้นธรรมเนียมยกน้ำชา ถามไถ่พระชายาเอกในตอนเช้าเสีย ด้วยเกรงว่าเขาจะถูกรบกวนการพักผ่อน ข้าละเจ็บใจยิ่งนัก นางดึงทึ้งผ้าเช็ดหน้าในมือจนแทบฉีกขาด พระชายา เจ้าเคยขอเด็กรับใช้หน้าตางดงามกับสาวใช้ที่สวยที่สุดในจวนของพ่อไปไม่ใช่หรือ เจ้าสองคนนั้นน่ะล้วนไม่ได้เรื่อง พระชายาเสียงสะบัดก่อนจะยกถ้วยน้ำชาขึ้นจิบคำหนึ่ง แล้วเจ้าจะให้พ่อทำยังไง ท่านราชครูกล่าวอย่างคนตามใจลูก เจ้าว่ามาให้เต็มที่ พ่อจะช่วยอย่างสุดความสามารถ ลูกคิดว่าผู้ที่ท่านอ๋องชมชอบจะต้องเป็นคุณชายมีชาติตระกูลเพียบพร้อมด้วยคุณสมบัติผู้ดีและรูปโฉมงดงามอ่อนเยาว์ ฮะ ท่านราชครูอุทาน คุณชายเช่นนั้นจะไปหาได้จากที่ไหน ถึงแม้หาได้วงตระกูลของเขาก็คงไม่ยอมยกให้พวกเราแน่ ท่านพ่อ ข้อนี้ลูกก็รู้ พระชายาลดเสียงเบาลงพอให้คนเป็นพ่อได้ยินเท่านั้น แต่ถ้าหานกยูงไม่ได้ ทำไมไม่เอาอีกามาย้อมสีล่ะเจ้าคะ
สามารถดาวน์โหลดนิยายเรื่องอนุชายาบรรณาการ ฉบับเต็มแบบไม่ตัดเลิฟซีน ทั้งในรูปแบบอีบุ๊กและหนังสือเสียงได้ที่เว็บไซต์ Meb Market ค่ะ